ช่วงนี้ก็ใช้รถเก๋งไปก่อนนะครับ รถฟอร์ดก็ ส่งซ่อมอยู่นะเดี๋ยวอัปเดตกันหน่อยครับ โทรหาพี่อ้ำก่อน ไม่รู้ถึงไหนแล้ว ถึงเดือนยังเนาะส่งถึงอู่เนี่ย น่าจะยังนะ ถึงยังไม่แน่ใจ ฮัลโหล
ครับผม
สวัสดีครับพี่ อุ้ย
สวัสดีครับ
ทำไมต้องพูดเสียงดังด้วย <laughs> เป็นไดเป็นไดทางนู้นเป็นได
โอ้ อยากรู้ไหมค่าซ่อมเท่าไหร่เอาทำไมกล้องเปิดไม่ติด
โอ้ยไม่อยากรู้หรอกเรื่องค่าซ่อมอ่ะอยากรู้ว่าเสร็จตอนไหน <laughs>
อะไรมาหมดแล้วนี่ทำไมกล้องผมเปิดไม่ติดอ่ะ
ฮะ
ทำไมกล้องไม่ติดอ่ะ กล้องผมอ่ะ
อ้าว เปิดกล้องมาพี่ ขอดูหน่อยดิ
กำลังเปิดวีโอเอ้าทำไมกล้องผมไม่ติดวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
กล้องผมมันไม่ติด
แป๊บนึง นี่ทำไมกล้องมีปัญหาอะไรวะ ติดยัง เออได้แล้วได้แล้ว
แล้วติดแล้ว เอาโฟนกล้องพี่ดิ
ผมดูแต่กล้องพี่ก็พอแล้ว
นะ
อ่ะนี่โอ้
นี่ อะไรมาแล้วครับนี่อยู่นี่
นี่นะ
ครับผม
อู้ทำไมมันหลายกองแท้เอ้ยหลายกล่องแท้
นี่ยังน้อยพี่นี่ยังน้อย
ยังมาไม่หมดเหรอหมดยังนี่
ยัง พี่อยากรู้ไหมว่ายอดซ่อมพี่เท่าไหร่
ว้า เท่าไหร่
เกือบเท่าทุนประกันน่ะ
โว้
<laughs>
เกือบเท่าทุนเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยพี่มันทำไมมันแพงแท้
ขาดอยู่180,000อะพี่
ขาด180,000ก็เท่าไหร่600,000บ่
ครับ
ซ่อม600,000
ซ่อม600,000
ตายแล้ว คนจ่ายหนาวเลยนะเนี่ย
<laughs> ผมบอกแล้วเลือกซื้อรถผิดรุ่นน่ะ <laughs>
ผมมาเลือกซื้อไม่ผิดหรอก
ใช้รถที่มันอะไรหาง่ายเหมือนชาวบ้านเขาดิ
โอ้ อะไรหาง่ายมันก็ ไม่ค่อยดีหรอพี่ เอาแบบรถที่มัน safe คนขับดีกว่า
นะโอ้ยทุกวันนี้ปลอดภัยหมดแล้วระบบเขาปลอดภัยหมดแล้วพี่
แพง นี่ พี่นับได้กี่กองไอ้กี่อันนะกี่กล่องนะ
ฮะ
กี่กล่อง
16 กล่องมั้งตอนเนี้ย
ตอนนี้มา16
ครับ
ผมว่าไออะไรตัวนี้ FC ผมมาส่งแล้วนี่
ยังไงนะพี่วุฒิ
อะไรกองเนี่ย FC ผมมาส่ง
นะ
ใช่เขาบอกว่า เขาส่งประจำ ส่งอะไรฟอร์ด
ก็ วันนั้นวันก่อนนู้นนะผมเห็นรถฟอร์ดมาตอนแรกผมนึกว่าเขาอะไรมาส่งผมรีบกลับเข้ามาพอดีผมสวนทางเขาไง
โอ้ 600,000
แต่แรกกลับมาเอาไม่ใช่พอ เมื่อวานเนี้ยเมื่อวานที่ตอนที่พี่วุฒิโทรหาผมใช่ไหม
<coughs> ครับ
ตอนที่พี่วุฒิโทรหาผม ที่ผมเอารถไปส่งให้ลูกค้าที่เขาจะส่งออเดอร์นอกอ่ะส่งไปสมัครของกลาง
ครับ โอ
กลับมาเอาอะไรกองเต็มเลย
้ เออ
โอ้ยเลยไม่ได้รีวิวตอนอะไรมาลงเลย
แต่เขาบอกว่าอูนี้ไวอยู่เขาว่างั้นนะ <coughs> อืม
เพราะว่า ถ้าเราได้คำตอบเร็วเราก็เสนอเร็ว
อืม
แต่ว่าคุยกับช่างยุทธแล้วช่างยุทธจะเป็นคนลงให้ก็หลังสงกรานต์
อ๋อคือจะประกอบหลังสงกรานต์
ใช่ต้องรอพวกคอนโซลหน้าพวก
พี่ไปดูรถผมหน่อยวะไปดูหน่อย
ครับ
ไปดูฟอร์ดหน่อย
ไปดูฟอร์ดบอก
จอดอยู่ไหนจอดตากแดดหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงโอ้โหไม่เคยจอดตากแดดดูกันนี้
<laughs> โอ้ทำคลิปอีก
<laughs>
โอ้ยดีได้ไปกี่คลิปแล้วรถผมนี่
โอ้พี่
ฮะ
ได้ไป เอาง่ายๆยอดจ่ายออกแล้วอะ
นี่
ยอดสั่งจ่ายเดือนนี้ออกมาแล้วอะจากยอดไม่ถึงอะ
โอ้แจ๋วเลยเนาะ
เดี๋ยวเลยเสียตินก็โทรมาเสียตินก็มาทำอยู่
ได้กี่ เหรียญแล้ว
เดือนนี้ได้100 กว่าเหรียญไปแล้วพี่
โอ้ ไหนดูรถผมนี่แพนไปไหนน่ะนะ
อ๋อนี่ไงรถที่อยู่นี่
อันนี้แสดงว่าต้องรื้อหมดเลยใช่ไหมนี่
ใช่ก็ รื้อหมดแหละเดี๋ยวต้องมายกเครื่องออก เดี๋ยวจะยกเครื่องออกเพื่อที่จะ
โอ้มัน ยกเครื่องออก
ไล่เช็คระบบ เครื่องง่ายๆ อันนี้ผมเอามารวมไว้ตรงนี้
อ๋อ
ผมเอามารวมเพราะว่าเวลาอะไรมาแล้วก็ เวลาเรายกไปตรงนู้นอ่ะตรงจุดเช็คช่วงล่างอ่ะมันจะได้ รู้ว่ามีอะไรชิ้นไหนมั่งเวลาเราจะคืนประกันเราก็เอากองรวมกันทีเดียว
ครับ
ที่มาแล้วก็จะเป็นพวก อะไรภายในก็คือหมายถึงว่าพวกอะไร ชุด กระจังนงกระจังหน้าไฟหน้ากรองอากาศอะไรพวกนี้มาแล้วแต่อะไรระบบอิเล็กทรอนิกส์ต้องทีหลังสุด
ครับ อ๋อ ครับ
เพราะว่าต้องไล่เช็คก่อนนี่พวก เพราะว่ามันมีเปลี่ยนหลายตัว พวกสายพานอะไรเงี้ยต้องมาทีหลัง
ที่มากองกองนั้นน่าจะเป็นพวก ชิ้นส่วนไหนพี่
ก็คือเนี่ยชิ้นส่วนพลาสติกดำทั้งหมดเนี่ย
อืม
แล้วก็พวกกระจังหน้าหม้อน้ำรังผึ้งแอร์พวกเนี้ยมาแล้วพี่
อ๋อกระจังหน้ามาแล้ว
ใช่กระจังหน้ารังผึ้งแอร์อะไรมา
ไฟ ไฟมาแล้ว
ไฟมาแล้วเดี๋ยวให้ดูไฟเดี๋ยวให้ดูไฟ
ไหนไปดูไฟหน่อย
โอ้ไฟสวยมากเลยไฟใหม่นี่
โอ้ยได้อยากได้ไฟ Stormtrak ไหม
พอดีเลยอ่ะเขาบอกให้พี่ ฮะ
อยากได้ไฟ Stormtrak ไหม
เอาก็ตอนนั้นนะพี่เขาแจ้งให้พี่ไปเปลี่ยน ไฟหน้าใหม่ว่ามันผิดกฎระเบียบอ่ะพี่ไม่ไปเขาก็เลยส่งมาให้นี่ไง
อ้าว
เนี่ย เขาก็ส่งมาให้พี่แล้วไงนี่
สรุปไม่ได้ไฟตัวเดิมบอกพี่ ฮะ
เนี่ยที่ว่าศูนย์ฟอร์ดมัน ไฟเขามีปัญหาเรื่องไฟหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่ก็แจ้งผมอยู่ให้ผมไปเปลี่ยนผมไม่ได้ไป ไหนดูไฟหน่อย
นี่ไง
อันนี้มันไฟ Stormtrak ไหมนี่ ใช่ไหม
ผมไม่รู้ว่า Stormtrak คืออะไรอ่ะของฟอร์ดอ่ะผมยังไม่รู้อะไรฟอร์ดเลยพี่
Stormtrak ก็ตัวใหม่ล่าสุดไง
ไม่รู้นี่ไง ของพี่อันเดิมมันเป็นโปรเจคเตอร์2 หลอดไหมล่ะ
ใช่สองหลอดนั่นแหละ
เออเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนถ้าเป็นตัวใหม่อ่ะที่เป็นตัวใหม่ที่ว่าเขาให้ไปเปลี่ยนใช่ไหมพี่
ครับ
ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละเนี่ย ที่ว่ามันไม่จ้าเกินไปอ่ะ
ประมาณนั้นแหละ
นี่แหละน่าจะเป็นตัวนี้แหละ
เขาให้ผม
ก็
ไปเปลี่ยนอยู่เขาบอกเขาส่งจดหมายมาเนาะ
เออ
แต่ผมไม่ได้ไป
โอ
ผมก็ใช้ยาวเลย
้ <laughs> สุดท้ายก็ได้เปลี่ยนจริงเปลี่ยนคู่ด้วย
อืม กระจังหน้าก็อันเดิม
ชุดกระจังหน้านี่ผมไม่รู้ว่าตัวไหนวะพี่ มันหลายลังเหลือเกิน
อืมโอ้รู้อะ
จังหน้าน่าจะเป็นตัวกล่องนี้ ครับกล่องนี้ กล่องพวกนี้น่าจะเป็นหม้อน้ำรังผึ้งแอร์
อืม
ไอ้ใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
เพราะหม้อน้ำรังผึ้งแอร์ที่ใหญ่มาก
ใช่ใช่พวกพัดลมพวกอะไรมั้งนี่เนาะ
ใช่ใช่ถ้าเป็นพวกพัดลมจะเป็นกล่องเล็กเนี่ยเก็บกล่องเล็กเนี่ยพัดลม กล่องนี้ไม่รู้อะไรวะพี่เนี่ยกล่องเนี่ยผมก็ไม่รู้อะไรอินเตอร์เปล่าวะ
ครับ
อินเตอร์พี่มันขนาดเนี้ย
อืม
เพราะว่ามีแต่
อันนั้นพี่แกะดูได้ใช่ไหมนั่นน่ะ
พี่สาว แกะได้ก็เราต้องแกะตรวจสอบแต่ส่วนมากเราจะแกะแค่ไฟเพราะว่าส่วนมากแล้ว
<coughs>
ไฟเราต้องตรวจสอบเผื่อไฟมีปัญหา
อืม
แล้วก็แต่ถ้าเป็นพวกอย่างอื่นอ่ะมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกพี่เราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากแกะแล้วก็
ครับ
ถ้ามันออกมาจากศูนย์แพ็คมาอย่างดีเราก็
อันนี้คือมาจากศูนย์เลย
อันนี้เบิกห้างเบิกจากโรงงานมาเลยครับจะไม่ใช่ศูนย์นะ
บอกเบิกห้างโรงงาน
ใช่ก็คือตัวแทนน่ะ
ครับ
ประกันน่ะเขาจะมี ตัวแทนที่จัดอะไหล่ฟอร์ดอ่ะ
ครับ
ฟอร์ดเขาก็จะตัวแทนเขาก็จะดีลผ่านโรงงานใช่ไหม
อือหือ
ทีนี้เขาก็จะมีสต็อกในการสั่งเวลาเขาเห็น
ครับ
รายการที่เราส่งไปเขาก็จะส่งให้กับตัวแทนผู้จำหน่ายอะไหล่ฟอร์ด
ได้ยิน ได้ยินในค่าซ่อมนี่หนาวเลยโอ้ยสงสารคู่กรณีเลย
ก็นี่แหละผมถึงบอกว่าที่เราคุยกันเมื่อวานเนี่ยคือ ถามว่า มันเยอะแล้วมันถามว่ามันเป็นปัญหาไหมมันเป็นปัญหาสำหรับเขาอ่ะแต่สำหรับเราอ่ะ
อืม
คือ เราไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ
อืม
เพราะเราทำอยู่กับรถแล้วเรารู้ราคาไง
ใช่
ถ้าเราบอกไปปุ๊บมันก็จะมีคำว่าอุ้ยทำไมแพงจัง
เมื่อวาน คือ
เออ
คือ
แต่
คันคู่กรณีอ่ะ เออเขา
ใช่แต่รถแต่ละรุ่นอ่ะคือราคารถมันไม่เท่ากันถูกไหม
เขาไม่ได้ต่อประกัน แต่ว่า
อืม
ก็คือเจ้าของรถอะให้เงินไปต่อประกันแล้วแต่ว่าคนขายประกันอ่ะไม่ยอมเอาเงินไปต่อ
เออ
ทีนี้รถก็ไม่มีประกัน ทีนี้ก็อ้วกแตก
นี่แหละปัญหาเลยเกิดเรื่องจนได้
เกิดเรื่องทีนี้คนขายประกันเขาบอกว่าเขาจะ จ่ายให้ โอ้ย600,000เลยนะ เขาจะจ่าย
เออ
ให้ได้หรือเปล่า
ไอตัวนั้นก็ไม่รู้อ่ะพี่เพราะว่ามันไม่ใช่ส่วนของเราเพราะว่าเดี๋ยวประกันเขาไล่บี้เอง
เออนี่แต่ไม่ใช่ปัญหาของผมหรอก อืมอันเดี๋ยวประกันเขาไปไล่บี้กันเอง
ก็ใช่ไงก็ประกันฝั่งเราเขารับผิดชอบให้เราทุกอย่างอยู่แล้ว
เออ ครับ
ถือว่านี่ยังดีนะพี่ นี่คือเป็นเคสที่แบบต้องเอาเป็นตัวอย่างเลยนะ
อืม
เคสเนี้ยต้องเอาเป็นตัวอย่างเลยนะคือเวลาพี่ทำประกันน่ะ
ใช่ อืม
พี่ต้องเนี่ยมันไม่โดนกับเราใช่ไหมแต่มันโดนกับคนอื่น
อืม
แต่เราดันเป็นไปตัวผูกร่วมด้วยไง
ใช่แต่เรามันเสียเวลาด้วยเนาะ
มันเสียเวลาดิพี่แล้วทีเนี้ยเหมือนที่เราคุยกันว่า
เออ ไม่มีรถใช้อีก
ถ้าอย่างอื่นเราจะไปเอากับใครมันก็ไม่ได้
เนี่ยดูอ่ะ ค่าเสียเวลาอีกเราจะไปยื่นเอากับใครได้ทีนี้
เออแล้วไอ้คู่กรณีก็ดันเป็นคนกันเองทีเนี้ย
นั่นแหละ
มันก็เลย ผมก็เลยบอกว่าแล้วแต่พี่วุฒิจะตัดสินใจเอา
ไม่รู้แหละผม ก็น่าจะไปเอากับ ให้เจ้าของรถอะไปบี้เอากับคนขายประกันแล้ว
เออ
มันก็ต้องได้แล้วเนาะเราเสียเวลา
ใช่ใช่ใช่ มันเป็นส่วนที่จะต้องทำเรื่องจ่ายกันอยู่แล้วอ่ะถูกไหม
อืม เออใช่
เพราะว่าอย่าลืมนะว่า สภาพรถเราอ่ะซื้อออกมาจากศูนย์เนี่ยถ้าเกิดไม่เคยชนไม่อะไรเนี่ย
อืม
คือสภาพรถสมบูรณ์100%นะ
ใช่รถผมไม่เคยเคลมเลยรถผมน่ะเคลมอย่างน้อยก็แค่ยางเอง
ถือว่าเป็นรถสมบูรณ์ 100% เออ
อืม
แต่พอเรามาเจอเหตุอย่างนี้ปุ๊บ
ใช่
มันกลายเป็นรถที่มีตำหนิ
อืม
นะครับมันกลายเป็นรถที่มีตำหนิ
ใช่
ถามว่าเราตกให้เราทำมาดีขนาดไหนก็ตามมันจะไปฟ้องอยู่ที่ ประกันเราเวลาเราไปต่อประกันปุ๊บมันจะบอกมันจะตัดเบี้ยเราเลยนะพี่
ใช่
มันจะตัดเบี้ยพี่เลยว่าอ๋อรถคันนี้
ซ่อมมาแล้ว
เคยชนมาแล้วนี่เคยเคลมมาแล้วอะไรประมาณนี้
ได้เบี้ยน้อยอีกทีนี้
มันจะเสียพี่จะไม่ถูกลดดอกเบี้ยสักบาทเลย
อืม
เวลาพี่ไปทำประกันอ่ะพี่จะไม่ได้ ได้มีส่วนลดอ่ะก็คือพี่จ่ายเต็มอ่ะเอาง่ายๆพี่จ่าย25,000พี่ก็จ่าย25,000ปกติพี่ต้องจ่ายแค่25,000เงี้ยปีนี้พี่ไม่ได้เคยชนอะไรเลยนะครับพี่ลดนะ
อืม อืม
พี่ได้ส่วนลดไป 20% อะไรเงี้ยถูกไหม จากที่เราจะได้ส่วนลดอะไรกลายเป็นว่ารถเรามีแผลไงรถเรามีแผลก็คือ
เออ
ปีนี้คุณชนมาก็คุณไม่ได้ส่วนลดแล้ว
อันนี้วัน ผมมางานศพครับ จะได้ยินเสียงพระสวด
เบี้ยคุณก็ต้องจ่ายเต็มอีก
ใช่
แล้วก็
เบี้ยจ่ายเต็มแถมทุนประกันได้น้อยอีกทีนี้
นี่มันเป็น เอาง่ายๆว่าเป็นบาดทะยักอ่ะมันลามไปเรื่อยอ่ะ
โอ้ ตายเลย ไม่เป็นไรแล้วพี่เดี๋ยวผมไปหาซื้อรถใหม่
<laughs> เอาเห็นไปดู All New เหรอ
<laughs> ใช่ใช่ไปดู All New มา
All New สวยนะ
พี่ไปดูรถผมอีกรอบหนึ่งว่ะ
เออ
คิดถึงมันอยู่นะ
คิดถึงไหน
อืม
อยู่ในร่มไม่ไหนไม่ไปไหนหรอกอย่างน้อยๆก็ปลูกเกาะประมาณสักฟุตหนึ่ง
แล้วพวกเก๋งล่ะพี่พวกเก๋งนี่ยังไงนี่
ฮะ
เก๋งอ่ะ
เดี๋ยวนะปั๊มลมทำงานไม่ค่อยได้ยิน ว่ามา
พวกหัวเก๋งนี่ยังไงนี่แบบไหนซ่อมถึงตรงไหน
หัวเก๋งหัวเก๋งไม่เป็นไรพี่หัวเก๋งเดี๋ยวเราไล่เก็บงานหลังจากที่เราเปลี่ยนพวกโครงหน้าใช่ไหม
ครับ
เปลี่ยนพวกโครงหน้าเสร็จ เช็คดูช่วงล่างอะไรทุกอย่างเสร็จหมดปุ๊บ เราก็จะมาไล่เก็บงานมาดูว่าหัวเก๋งมีอะไรมั่ง
อืม
ก็ไม่มีอะไรก็มีแค่รอยตัวเนี้ยโดนกระแทกนิดหน่อยมันโดนบางคนกระแทกที่มันสีมันถลอก
ครับ
เราก็จะเก็บงานเก็บสีเหมือนเดิมเนี่ย
อืม
จะไปว่าอะไรขนาดศูนย์น่ะเห็นไหมสีเขายังพ่นไม่เท่ากันเลยเห็นไหมพี่เห็นไหม
อ๋อเขาไม่ได้ลงชุบเหรอ
ไม่เขาไม่ได้เอาลงชุบนะพี่พวกนี้เขาจะแฝนมาแล้วก็
ไม่ใช่เขาชุบอ่างอ่ะพี่ไม่ใช่เขาลงอ่างวะ
ผ่านรอยโซ่ผ่านห้องพ่นห้องพ่นมันก็จะเป็นสายพานลำเลียงออกมา
ฮะ ไม่ใช่เขาลงอ่างวะพวกเนี้ย
ไม่มีลงอ่างหรอกพี่
เหรอ
ก็ดูดิเห็นไหมเนี่ยสีเนี่ย ลงอ่างมีแต่คนนะพี่ลงอ่ะ
เย้ ผมเคยเห็นเขาเอาลงอ่างอยู่นะ
มีแต่คนนะลงอ่าง เนี่ยก็เห็นไหมเนี่ยสีไม่เท่ากันเห็นไหมเนี่ยก็ดูแต่โครงหน้าเลยเอานี่ไงเอา เห็นไหม
พี่ฝุ่นมันเกาะหรือเปล่าฝุ่นมันเกาะหรือเปล่า
ตรงไหน ไม่ใช่นี่สีนี่สีนี่สีพื้นเห็นไหมนี่พื้น
อืม
คือพวกเนี้ย คือเขาจะลงชุบแค่น้ำยากันสนิม เขาไม่ได้ลงอ่างแบบจุ่มปู้แล้วยกขึ้นมาทั้งบานไม่มีหรอกพี่
ครับ อืมอืมอืม
พวกเนี้ยมันจะแบบเหมือนกับเป็นสายพานลำเลียงอ่ะ
ครับ
แล้วก็
พ่น
หมุนลอยผ่านเข้าไปในห้องพ่นปุ๊บคอมพิวเตอร์เขาก็จะ
อืม
ทำการได้ทำการทำงานใช่ไหมแบบว่าเขาจับเซ็นเซอร์
ครับครับ โอเค
มันจะเป็นเซ็นเซอร์ ถามว่า โอ้ยรายละเอียดอะคอมพิวเตอร์มัน การพ่นอะมันยังไม่ละเอียดเท่าคนเลยอันนี้ใครจะว่ายังไงก็ช่างอะเนี่ยดูนี่นี่นี่ผมให้ดูนี่นะ
ครับ
เออ
มันอยู่ด้านในไงมันเลยแบบ
พี่ก็ดูต้นเขา
มันก็ไม่ได้เก็บรายละเอียดเยอะหรือเปล่าเนาะ
ใช่เนี่ยมันประกอบเข้าแล้วมันพ่นพี่ในภาพออกไหมเนี่ยเห็นรอยไหมเนี่ย
อืม ครับ
ตรงนี้ก็ไม่ได้พ่นเนี่ย
อืม
รอยเห็นหัวน็อตเนี่ย
พี่ เออพ่นให้ผมด้วยเด้อ
อันนี้คือเราพ่นหมดเลย
อืม
เราหลังจากที่ประกอบโครงตัวนี้ปุ๊บเราจะไม่ใส่บางโคลนเนี่ยพี่พวกผมจะพ่นข้างนอกก่อน
ครับ
เนี่ยมันจะได้ถอดออกหมดอ่ะพวกเนี้ย
เออ
ถอดออก
ถอดออกหมดเลย
เนี่ยถอดออกหมดเลยชุดเนี้ย
อันนี้อะไรกล่องเบรกเหรอหรือไง
โอ้พี่ถามผมแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยไอ้กล่องตัวนี้มันควบคุมอะไรก็ไม่รู้
ควบคุมเบรกหรือเปล่าเนี่ย
มันเป็นเหมือนกล่องคุมสมองแต่ทำไมมันเอามาไว้อย่างเงี้ยเวลารถชนนี่แตกพังเลยนะถ้าชนโดนอัดด้านข้างนะ
อืม
เดี๋ยวไปดูข้างนู้นนะมีเปล่าวะ ผมเห็นแวบๆน่าจะมีเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกล่องควบคุม ABS หรือเปล่า
น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นกล่อง ABS
ข้างนี้ไม่มีพี่มีแต่ปลั๊กเนี่ย
เอาเหรอ อืม
เนี่ยผมยังงงเลยทำไมมันทำมาไว้แบบนี้ ปกติปลั๊กไฟพวกเนี้ยมันต้องเก็บเข้าข้างในตัวถัง
ครับ
แต่ฟอร์ดทำมาแบบนี้เราก็อย่างว่านะลายผลิตเรา
เนาะ เริ่มหลังสงกรานต์ใช่ไหมพี่
น่าจะหลังสงกรานต์ครับพี่รอเนี่ยรอชุดโครงหน้าเนี่ยมา
โอเค อ๋อ
รอชุดโครงหน้ามา
กระจกอีก
ปุ๊บเราก็ลงมือได้เลย
อืม
พวกนี้ก็เดี๋ยวหลังจากที่รถเสร็จก็ไล่ขัดเงาลงเงาให้
กระบะนะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราจอดนานฝุ่นหนาเป็นคืบแล้ว
ครับโอ้ล้าง ให้ด้วย
จอดแป๊บเดียว
<laughs>
เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำที่โทหนึ่ง
เออ โอเคพี่
ครับผม
ถ้ามีความคืบหน้าโทรบอกด้วย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เออ ก็ถือว่าไวอยู่
ถ้าอะไรมาเร็วก็
ไวอยู่
ตีไป1 เดือนถ้าอะไรมาช้าก็ตีไป2 เดือน
โอเครอไหวอยู่
ถ้าเป็น FC ถ้าเป็น FC พี่ไม่ขอเบอร์เขาไว้อ่ะเผื่อจะได้เช็คเพราะว่าเขาจะรู้ว่า มันจะมีรายการอะไรส่งมาถึงเขา
มีเฟซเขาอยู่มีเฟซเขาอยู่
ว่าของอูอนันต์
ครับ เขามาส่งอยู่นี่แหละ
เออ
ครับ
โอ้ ไม่ขอสติ๊กเกอร์ตัว
เขา ไม่รู้หรือเปล่าว่าของผม
ล็อกกี้อินดี้ไม่มีสติ๊กเกอร์ให้ด้วย
เออ <laughs> เอาประมาณนี้พี่
ครับผม
ครับครับขอบคุณมากพี่ครับ อ่ะโอเคครับก็โอ้โหหนาวเลย600,000นะ โอ้ย สงสารคู่กรณีเลย เออ น่าจะต้อง ควักเงินจ่ายเองก่อนแล้วดูไปแล้ว เพราะว่าคนขายประกันก็ดูแล้ว น่าจะเงินก็ ไม่ค่อยจะมีเหมือนกันนะ นี่แหละคนขายประกันเอาเงินไป กินนะไม่ยอม ทำให้ เออ สวยเลย เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ